สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม กับช่องครับ TON MEE KIK นะครับผม อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามา อ่าทำอัดคลิปฮาน LALAMOVE นะครับผม อ่าฮาน LALAMOVE มันก็ เป็นงานรับส่งของสินค้านะครับ ก็มีไปรับไปส่ง แต่เนี้ย มันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง ไม่รู้ว่าบางคนเคยได้หรือเปล่าครับ แบบว่าส่งหลายจุดนะครับผม อ่าตอนนี้ผมได้มางานส่งหลายจุด เยอะมาก อ่าส่งหลายจุดมากก็ได้ราคา เก้าร้อยสิบเก้า บาทนะครับผม อ่าจุดแรกที่ผมไปรับนะครับ เป็นหมู่บ้านพฤกษานะครับ แถวแถวคลองหนึ่งนะครับผม อ่า แล้วก็ผมต้องไปส่งจุดแรกที่ ซอยลาดพร้าว สี่สิบเจ็ด จุดที่สอง ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบสี่ จุดที่สาม อ่า เกตนุติเซอร์มิเน่ จุดที่แถวลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นะครับ จุดที่ห้า ลาดพร้าว เก้าสิบหก จุดที่หก ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุดที่เจ็ด ซอย แถวถนนสุคนธสวัสดิ์ สิบเก้า จุดที่แปด ซอยหมู่บ้าน อะไรวะ ไพรเวท เนวาน่าเกษตรนวมินทร์นะครับผม อ่า รับรับแล้วผมไปส่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดที่นะครับผม ก็ตอนนี้ <laughs> ผมอยู่แถวๆอ่า อะไรวะ คลองสองครับผม เดี๋ยวตอนนี้กำลังเข้าไปรับสินค้าคลองหนึ่งครับ ก็ราคา เก้าร้อย สิบเก้า บาทนะครับผม ดูครับว่าผมไปส่ง
Wow.
เจ็ดที่เนี่ยจะใช้จะคุ้มไหม ใช้ เวลาไปเท่าไหร่ ใช้กิโลไปเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มจับตั้งแต่ไป เริ่มรับงานแล้วก็เริ่มออกจากที่จุดรับนะครับผมว่าเราใช้เวลากี่กิโลเมตร อ่าใช้เวลาในการขนส่งเนี่ย เจ็ดแปดเที่ยวเนี่ย กี่นาทีกี่กี่ชั่วโมงครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูเลยครับ อ่าที่ผมเห็นเขามาโน้ตไว้นะครับว่าสินค้าก็เป็นผลไม้นะครับผม ก็ไม่รู้มีอะไรบ้าง เรียกเป็นรถห้าประตูก็น่าจะเยอะมากเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับของกันเลยครับ ไป ครับตอนนี้ก็ ใกล้ถึงที่จุดรับของแล้วครับ อีก สี่ร้อย เมตรครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าจะเป็นผลเป็นผลไม้อะไรบ้างนะครับ โอ้ถ้าเป็นทุเรียนนี่ผมน็อกคาห้องโดยสารแน่วันนี้ <laughs> เหม็นครับ แต่ก็พอรับได้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าว่าของเป็นอะไรครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไป มันกี่จุดนั้นเจ็ดหรือเปล่า นี่เจ็ด
นี่สองอย่าลืมนะ แอบอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอเคสองนี้
โอเค
เอ่อยอดเท่าไหร่คะพี่ เก้าร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
อ่าครับก็รับของเสร็จเรียบร้อยแล้วเก้าที่ครับ ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าลูกค้า เขาเขียนหมายเลขไว้แล้ว ว่าไหนจุดไหน อ่าตอนนี้ สิบโมงสี่ สี่สิบนะครับผม อ่าตั้งชิปก่อนครับผมตอนตั้งชิปก็ ให้เหลือศูนย์ โอเคเดี๋ยวเราไป หานแรกกันเลย ครับผม ไป ได้มาแล้วครับเก้าร้อยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป เที่ยวแรกกันเลยเที่ยวแรกอ่า ไปส่งที่ ไหนเอ่ย ซอยลาดพร้าวสี่สิบเจ็ดแยกสี่นะครับ อ่าจุดที่หนึ่งครับลาดพร้าวก็เที่ยวแรกก็ จี พี เอส ขึ้นมาสามสิบแปดกิโลแล้วครับผม ก็ใช้เวลาสี่สิบสองนาทีนะครับครับสำหรับเที่ยวแรก โอเคไปกันเลยครับผมไป อ่าครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสักหนึ่งกิโลนิดๆเดี๋ยวโทร หาลูกค้าจุดที่หนึ่งกันกันก่อนนะครับผม ว่าอ่าจุดส่งถูกหรือเปล่าครับเผื่อมีอะไรพลิกแพลง นิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
ฮัลโหลครับอ่าลาล่ามูฟนะครับอ่ากำลังจะเข้าไปส่งผลไม้อะครับผม
ฮัลโหล อ๋อถ้าถึงแล้วเออกดกริ่งอะค่ะ
อ่าก็คือหมาย
มันจะอยู่บ้าน ค่ะ
ซอยลาดพร้าวสี่สิบเจ็ดแยกสี่เอ้ยสี่สิบเจ็ดแยกสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วก็คือพอเข้าซอยสี่เจ็ดแยกสี่มาค่ะบ้านอยู่ด้านขวามือนี้มีซอยย่อย
บ้าน โอเคครับบ้าน
ประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรค่ะ
บ้านเลขที่สี่
ใช่ค่ะใช่
โอเคกดกริ่งได้เลยนะครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคก็ confirm หมุดถูกต้องนะครับผม เดี๋ยวไปส่งของกันต่อเลยครับผมไป อ่าครับตอนนี้ก็ถึงปลายทางแล้วครับผมเดี๋ยวเอาของส่งให้ลูกค้ากันก่อนเลยครับผมไป อ่ะครับจุดจุดที่หนึ่งก็มีสี่ลังนะครับผม ตอนนี้ไปกดกริ่งบ้านลูกค้าแล้วลูกค้ายังไม่ออกมาเลย ครับก็ส่งที่แรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปต่อที่สองกันเลยครับผม ตอนนี้อยู่ที่ลาดพร้าวสี่สิบเจ็ดนะครับ จุดที่สองไปซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมโอเคไปกันเลยไป อ่า จากจุดแรกไปจุดที่สอง สองจุดแปด กิโลครับผมไม่ไกลมากครับจุดแรกไปจุดที่สอง อ่าครับตอนนี้ก็อยู่ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดแล้วครับผมใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับผมเดี๋ยวไปตามหมุดกันเลยครับว่าเขามีบ้านเลขที่บอกแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวไปถึงลูกค้าก็โทรหาลูกค้าเพื่อมารับของกันครับผมโอเคไปครับไป อ่าครับหมายหมายเลขสองมีแค่ถุงเดียวนะครับผม อ่าครับก็ส่งลูกค้ารายที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ หานที่สามกันเลยครับ อันที่สามไปลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะครับผม อ่าเปิด จี พี เอส ดูก็ประมาณจากจุดสองไปจุดสามเปิด จี พี เอส ก็สองกิโลครับ จี พี เอส ขึ้นประมาณแปดนาทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปส่งของกันเลยครับผมไป อ่าตอนนี้ก็ส่งเสร็จไปสองจุดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไปส่งจุดที่สามตอนนี้ผมอยู่ตรงถนนเลียบด่วนรามอินทรานะครับ ก็แต่ว่าไปลาดพร้าว แปดสิบเจ็ดน่าจะเข้าจากเส้นเลียบด่วนนะครับมันทะลุกันได้ครับผม ก็ จากเที่ยวที่หนึ่งมาสอง สองมาสามก็ไม่ไกลกันมากครับอยู่ละแวกละแวกเนี่ยแหละครับผม ก็ดีหน่อยไม่ไกลไม่โดดเท่าไหร่ครับผม โอเคเดี๋ยวไปส่งของกันต่อเลยครับผมจุดที่สามครับไป ไปส่งของครับแลกบัตรไหมเข้าได้เลย ใช่ ฮะ ส่งเสร็จก็ออกเลยครับ โอเค ก็กำลังไปเอาของส่ง ที่สามครับ ก็ส่งจุดที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อที่สี่กันเลยโอเคไป จุดที่สี่ไปส่งที่ไหนว่า ซอยลาดพร้าวเก้าสิบหกครับผมเปิด จี พี เอส ดูไปประมาณ ห้ากิโลสองครับโอเคเดี๋ยวไปต่องานที่ได้หรอวะจุดที่สี่เลยครับผมโอเคไป อ่าครับเข้ามาไม่มีที่กลับรถ ต้องถอยออกครับถนนก็แคบเหลือเกิน โอเคครับเดี๋ยวไปต่อจุดที่สี่กันเลยครับผมไป ตอนนี้ส่งไปสามจุดแล้วครับตอนนี้ก็ เที่ยงสิบนาที ก็ตอนนี้วิ่งไปสี่สิบสี่กิโลแล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะจบ กี่เสร็จตอนกี่โมงนะครับว่านักบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าน่าจะเสร็จครับผม ไปต่อเลยครับผมไป เจอสี่แยกเล็กๆเลี้ยวขวา
เออซอยมันจะตื้นๆอ่าแล้วน้อยก็น้องก็ไปเลี้ยวซ้ายซอยที่สอง
อ่าเลี้ยวขวาแล้วครับ นับไป
ปากซอยจะเขียนว่าซอยหก เลี้ยวซ้ายซอยที่สองปากซอยจะเขียนว่าซอยหก
เดี๋ยวสักครู่ครับ อ่าครับก็หาจนเจอครับเมื่อกี้ลูกค้ารับโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวไปส่งจุดที่สี่กันเลยครับผมไปครับ ครับเรียบร้อยครับ ส่งจุดที่สี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปต่อจุดที่ห้ากันเลยครับ จุดที่ห้า ไปที่อะไรเอ่ย ลาดพร้าวยี่สิบสอง แยกหก เปิด จี พี เอส ดูกี่นาที จากจุดสี่ไปจุด เออไม่ใช่ จากจุดสี่ไปจุดห้า ก็ ห้ากิโลเมตร ไม่ไกลมากก็ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาที ตาม จี พี เอส นะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งจุดที่ห้ากันต่อเลยครับผมไปไปครับไป อ่าครับตอนนี้ส่งไปเสร็จสี่จุดแล้วก็ใช้ระยะทางจากที่รับของที่แรกมาส่งสี่จุดก็ใช้ตอนนี้ใช้ระยะทางไปห้าสิบกิโลแล้วครับผมก็ตอนนี้ใช้เวลาไปสองชั่วโมงแล้ว ผมจำได้ว่าออกมาตั้งแต่ สิบโมงสี่สิบ ตอนนี้เที่ยงสี่สิบแล้วครับผม อีกสักหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ อ่าครับตอนนี้ก็ถึง ซอยลาดพร้าวยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าแยกหกกันเลยครับเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับอ่ามาส่งของเป็นผลไม้ครับผม
เอ่อกดออดแล้วมีคนรับไหม
ได้ได้ครับเดี๋ยวผม
ลองกดออดแล้วมีคนคนรับไหม
อ่าเดี๋ยวผมลองกดออดูก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวผมโทรหาอีกทีครับผม
อ่า โอเคจ้ะ
ครับครับ ก็เจอบ้านลูกค้าแล้วครับเดี๋ยวไปกดออดก่อนแป๊บนึง หาที่จอดรถก่อนครับ เอ่อก็ส่งที่ที่ห้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปส่งจุดที่หกต่อเลยครับ อ่าจากจุดที่ห้าไปจุดที่หกก็ สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบสองนาที เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับจุดที่หกเหลืออีกสองจุดละ ก็ยังไม่มีปัญหามีปัญหานิดหน่อยเมื่อกี้ช่วง จุดที่สี่ที่ว่าลูกค้าไม่รับโทรศัพท์แต่ว่าเขาก็ขอโทษก็บอกว่า เขาเข้าห้องน้ำ โอเคไปกันต่อเลยครับผมไป อ่าราคา LALAMOVE ช่วงนี้รู้สึกว่าราคามัน ไม่ค่อยโอเคครับก่อนเที่ยวเนี้ยผมได้มาเที่ยงแล้วที่ผมไปส่งแถวคลองเหนือครับผม วิ่งห้าสิบกิโลได้มา สี่ร้อยต้นๆหักนู่นหักนี่เหลือ สามร้อยหกสิบบาทครับหักค่าคอมมิชชั่นก็เหลือสามร้อยหกสิบบาท วิ่งตั้งห้าสิบกิโลไม่ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าเที่ยวนี้เดี๋ยวมาดูว่าจะคุ้มไหม คุ้มไม่คุ้มก็คิดซะว่าดีกว่าไม่มีงานวิ่งก็วิ่งไปเรื่อยๆ คุ้มบ้าง ไม่คุ้มบ้างก็ปะปนกันไป แล้วพี่ๆน้องๆ LALAMOVE ที่เคยขับก็คิดว่ายังไงกันบ้างครับช่วงนี้สำหรับงาน LALAMOVE ก็เห็นมีคนมาบ่นอยู่บ่อยเหมือนกันว่าราคาไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยโอเคไม่คุ้มกับค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่ค่านั่น ก็ลองดูครับผมว่า จะได้ไหมแต่ผมก็สลับกันไปเพราะผมวิ่งหลายอย่างครับ LALAMOVE บ้าง Bolt บ้าง inDriver บ้าง ดูว่าหา LALAMOVE มาไหนคุ้มผมก็กดตุ้มเข้าไปเลยครับ กดตุ้มเข้าไปเลย รับมาไม่คุ้มก็มีครับคิดว่าคุ้มแต่รับมาไม่คุ้มก็มีครับผม ก็ตามนั้นเลยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปส่งจุดที่หกกันต่อเลยครับผมไปครับไป ครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับอยู่หน้าหมู่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปส่งของในหมู่บ้านกันเลยครับผม มันอยู่ซอยไหนพี่
เก้าศูนย์เก้าศูนย์นะครับ ซ้ายเลี้ยวซ้ายสุดซอยครับ
ตรงไปนี้เลี้ยวซ้ายสุดซอย
ครับผมเดี๋ยวนี้เบอร์อะไร นี่ครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะอยู่หลังสุดนี้เลย
นี่ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ครับผม
อยู่นี้แล้วก็เลี้ยว
เลี้ยวซ้ายมาหลังนี้ครับผม
โอเคขอบคุณครับ ก็เพราะว่าลูกค้าเขาปักหมุดไว้ ตรง หน้าหมู่บ้านเพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่ซอยไหนก็ต้องสอบถามพี่รปภ ก็รู้แล้วครับ หวังว่าคงไม่หลงครับผม มาส่งของครับ ส่งจุดที่หกเสร็จแล้วเหลืออีกหนึ่งจุดก็จะจบภารกิจ ครับผม ไปจุดต่อไปเลยครับจุดต่อไปไปส่งที่ไหนเอ่ย จุดต่อไปไปส่ง แถวเกษตรนวมินทร์หมู่บ้านไพร เวส ไพรเวทเนอร์วานาเกษตรนวมินทร์ เปิด จี พี เอส ดูซิว่าไปกี่กิโล ตอนนี้ขับไปแล้วหกสิบสี่กิโลนะครับผม ก็ไปอุ้ยสองกิโลเอง สุดยอด ใกล้นิดเดียว เดี๋ยวเสร็จงานสุดท้ายของทริปนี้ก็เดี๋ยวมาเช็คกันครับว่าวิ่งไปกี่กิโล ไป ขับใช้เวลาไปกี่นาที อัตรา อัตราค่าสิ้นเปลืองน้ำมันเท่าไหร่เราจะได้กำไรเงินเหลือจาก งานนี้เท่าไหร่ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปส่งกันต่อเลยครับผมไป
ด้านแรกก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงไปท้ายซอยบ้านที่อยู่ฝั่งขวามือ
เลี้ยวขวา
ตรงไปอย่างเดียวเลยท้ายซอยบ้านอยู่ฝั่งขวา
ครับ โอเคครับ ครับก็ส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครบทุกที่ อ่าครับ วันนี้เที่ยวแรกผมก็เริ่มออกมาจากที่ จุดรับสินค้าก็ สิบโมงสี่สิบ เที่ยวแรกส่งไป สิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ด เที่ยวที่สองส่ง สิบเอ็ดโมงห้าสิบสี่ เที่ยวที่สามส่ง สิบสองโมงเก้านาที เที่ยวที่สี่ ส่ง สิบสองโมงสี่สิบ เที่ยวที่ห้า สิบสอง โมงห้าสิบเจ็ด เที่ยวที่หก สิบสามโมง ยี่สิบเจ็ด เที่ยวที่ เที่ยวที่ เที่ยวที่เจ็ด เมื่อกี้เที่ยวที่หก อ่า สิบบ่ายสาม เออ บ่ายโมงสามสิบหกนาที ก็ตีไปว่าประมาณสัก สองชั่วโมงห้าสิบนาที ครับผม ก็ขับรถไป หกสิบหกจุดแปด กิโลนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่า ยอดสุทธิเหลือเท่าไหร่จาก เก้าร้อยสิบเก้า บาท เก้าร้อยสิบเก้า บาท อ่า ค่าระยะทางก็คือ หกสิบหก เออ หกร้อยหกสิบสี่ บาท ค่าบริการที่เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า บาท อ่า ได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มจุดส่งก็คือจุดส่งหลายๆจุดมันก็มีค่าธรรมเนียมเพิ่มมาก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หักค่าคอมมิชชั่นไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทครับผม สุดยอดเลย โอเคครับ วันนี้ก็ หกสิบหกจุดแปด กิโล ก็ได้ ยอดสุทธิ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าคุ้มอยู่ ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันผมคำนวณดูก่อน ก็ขับมาช่วงนี้น้ำมันเติมไปเมื่อเช้า ห้าสิบเก้า ไม่ใช่ ห้าสิบ เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบห้าจุดเก้า หารค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ตอนนี้ก็คือ สิบ สี่ ตีตกกิโลละ สองจุดห้า บาท คูณ หกสิบหกจุดแปด เฮ้ย ไม่ใช่ หกสิบหกจุดแปด อ่า ค่าน้ำมันประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท ก็ กำไรก็ประมาณ ตีไว้กำไรประมาณ ชั่วโมงละสองร้อยบาท หักค่านู่นค่านี้แล้วนะครับผม โอเค ก็นี่ก็มาทำให้ดูนะครับ คลิป LALAMOVE ส่งหลายจุดนะครับ ส่งเจ็ดจุด ก็ใช้เวลาไปพอสมควร ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ผมจะได้ทำคลิปอันนู่นอย่างนี้อย่างนั่นแบบนั่นแบบนี้แบบนู่นมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ